บริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด สำนักงานใหญ่ Joy and Coin Corporation บริษัทคนไทยที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง มีสินค้าจำเป็นหลากหลายรายการ แผนการตลาดแบบสะสมคะแนน ไม่ต้องรักษายอด และจ่ายรายได้เร็วที่สุดในขณะนี้ พร้อมกันนั้น ด้านภาพลักษณ์ทางสังคมยังได้รางวัลหลากหลาย และสำหรับท่านที่สนใจจะสมัครเป็นสมาชิก ที่พร้อมจะเข้ามาเป็นครอบครัวของเรา ก็สามารถสมัครที่นี่ได้ทันที ทางเรามีพนักงานพร้อมให้บริการ และให้คำปรึกษาคุณตลอดเวลา สำหรับท่านที่มาติดต่อ ทางเราได้จัดสถานที่ไว้เพื่อสมาชิกได้นั่งพักผ่อน หรือเพื่อปรึกษาและวางแผนการต่อยอดธุรกิจ อีกทั้งเรายังมีพนักงานผู้ชำนาญการพร้อมที่จะให้คำแนะนำสมาชิกทุกท่านอีกด้วย และหากท่านใดสนใจสมัครเป็นสมาชิกกับเรา ทางเราพร้อมบริการท่านโดยมีพนักงานต้อนรับ และให้คำแนะนำการสมัคร จึงทำให้การสมัครสมาชิกกับ Joy and Coin ง่ายดายและรวดเร็ว เราขอต้อนรับสมาชิกทุกท่านสู่ครอบครัวภายใต้ชื่อ Joy and Coin อีกหนึ่งจุดบริการคือคลังสินค้าเพื่อความสะดวกสบาย เพียงคุณนำใบสั่งซื้อสินค้ามายื่นกับทางพนักงานที่คลังแผนกสินค้า พนักงานจะดำเนินการให้คุณจนเสร็จสิ้น และมีบริการจัดส่งสินค้าถึงรถคุณอีกด้วย สะดวกสบาย ง่ายดายกับ join&coin และนอกจากนั้นยังมีห้องประชุม OPP ไว้ให้สมาชิกได้มาอบรม เพื่อเรียนรู้ขั้นตอนในการทำงานเพื่อให้เกิดความเข้าใจ และสามารถนำมาขยายธุรกิจให้ประสบผลสำเร็จ Join & Coin มีสินค้าโดดเด่นคุณภาพสูงมากมาย หลากหลายกลุ่ม เมื่อสมาชิกใช้บริการ JC Shop สมาชิกก็จะได้แต้ม PV เพื่อนำกลับมาคำนวณคืนกลับไป เพื่อเป็นรายได้ให้กับสมาชิก ซึ่งสินค้าใน JC Shop มีสินค้าต่างๆ มากมาย ให้สมาชิกได้จับจ่ายใช้สอย แบ่งออกตามประเภทการใช้สอย ซึ่งได้แก่ สินค้าอุปโภค สินค้าสุขภาพ สินค้าเพื่อความงาม และอื่นๆ อีกมากมาย เรียกได้ว่า มีสินค้าทุกชนิดทุกประเภทที่สมาชิกต้องการเลยทีเดียว ภายใต้บริษัท Joy and Coin ยังมีบริษัทลูกภายใต้ชื่อ JC Broadcast ซึ่งเป็นช่องทีวีที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อ ให้เป็นเครื่องมือทางธุรกิจให้กับสมาชิกได้มีช่องทางโปรโมทและรับรู้ข่าวสารเคลื่อนไหวของบริษัท ท่านสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ผ่าน JCTV ในราคาที่ถูกกว่าตามโปรโมชั่นที่เราจัดไว้ และยังสามารถรับชมรายการบันเทิงอีกมากมายทาง JCTV เพื่อความสะดวกในการติดต่อและซื้อสินค้า Joy and Coin ของเรายังมีสาขาย่อยที่กระจายอยู่ตามจังหวัดต่างๆของประเทศไทยกว่า 50 สาขา Joy and Coin โอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบ